สวัสดีครับก็กลับมาพบกับครับผมอีกเช่นเคยนะครับทางช่องดูเพลินสบายสบายนะครับก็เช่นเคยครับในคลิปนี้ก็จะได้นำสาระความรู้มาฝากพี่ๆเพื่อนๆน้องๆทุกท่านอีกเช่นเคยนะครับส่วนในคลิปนี้นะครับก็จะเป็นสาระความรู้เรื่องตัวเลขที่กำกับไว้บนธนบัตรถ้าลองบวกดูแล้วถ้าไม่เกิน42และไม่ต่ำกว่า21จะมีราคาเพิ่ม ส่วนจะเป็นแบบไหนอย่างไรนั้นผมก็จะได้ให้ความรู้และอธิบายให้ฟังให้ชมในคลิปนี้นะครับอย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อจะไม่พลาดการรับชมในคลิปใหม่ๆก็เช่นเคยครับก่อนจะไปฟังสาระความรู้ดีๆนั้นผมก็ขอตอบคำถามล่วงหน้าอีก2คำถามเช่นเคยนะครับเผื่อพี่ๆเพื่อนๆน้องๆทุกท่านที่เข้ามารับชมคลิปแล้วอาจจะเกิดความสงสัยแล้วสอบถามมาทางคอมเมนต์ใต้คลิปนะครับคำถามข้อที่1รับซื้อหรือว่าขายหรือเปล่าคำตอบก็คือไม่รับซื้อแล้วก็ไม่ได้ขายนะครับคำถามที่2แล้วทำคลิปขึ้นมาเพื่ออะไรคำตอบก็คือก็ทำคลิปขึ้นมาเพื่อให้พี่ๆเพื่อนๆน้องๆทุกท่านที่เข้ามารับชมคลิปได้มีความรู้ในสิ่งที่อาจจะไม่เคยรู้มาก่อนนะครับ ธนบัตรที่ผมจะนำมาเพื่อจะอธิบาย ให้ความรู้ประกอบคลิปในคลิปนี้นะครับก็คือธนบัตรชนิดราคา20 บาทรัชกาลที่9นะครับ ซึ่งในคลิปนี้นะครับก็จะเป็นแบบตัวเลข7หลักนะครับตัวเลข7หลักดูยังไงนะครับผมก็คือนับดูตั้งแต่ตัวเลขตัวแรกที่อยู่หลังหมวดตัวอักษรนะครับ มาจนถึงตัวสุดท้ายนะครับผม แต่นะครับไม่จำเป็นต้องเป็นธนบัตรชนิดราคา20 บาทก็ได้นะครับอาจจะเป็นธนบัตรชนิดราคาอื่นก็ได้นะครับผมแต่ผมนำธนบัตรชนิดราคา20 บาทมาเพื่อจะให้ความรู้ ประกอบคลิปและอธิบายบรรยายในคลิปนี้นะครับว่าที่ผมได้พูดมานะครับ ว่าดูเลขที่กำกับไว้บนธนบัตรแล้ว ลองบวกดู ไม่เกิน42หรือไม่ต่ำกว่า21จะมีราคาเพิ่ม นั้นจะเป็นแบบไหนนะครับ ถึงจะมีราคาเพิ่มนะครับซึ่งตัวเลขที่กำกับไว้บนธนบัตรนะครับผมก็จะมีอยู่ด้วยกัน2ฝั่งนะครับ ก็จะเป็นฝั่งมุมบน ทางด้านซ้ายมือนะครับที่เป็นตัวเลขไทยนะครับและก็ ฝั่งมุม ด้านล่างนะครับผมทางขวามือนะครับที่เป็นตัวเลขอาราบิกนะครับซึ่งก็จะเป็นตัวเลขตัวเดียวกันนะครับไม่ว่าจะเป็นตัวเลขที่อยู่มุมบนด้านซ้ายมือนะครับ ที่เป็นตัวเลขไทยนะครับผมแล้วก็ตัวเลขที่อยู่มุมล่างขวามือนะครับที่เป็นตัวเลขอาราบิกนะครับก็จะเป็นเลขตัวเดียวกันนะครับผมซึ่งผมก็จะได้ขออธิบายนะครับตัวเลขนะครับผมที่อยู่มุมล่างขวามือนะครับผมที่เป็นตัวเลขอาราบิกนะครับผมเพราะผมจะได้ทำตัวเลขตัวอย่างขึ้นมานะครับที่บอกว่า ตัวเลขที่กำกับไว้บนธนบัตรนะครับถ้าลองบวกดูนะครับผม ถ้าไม่เกิน 42 หรือไม่ต่ำกว่า 21 นะครับ ก็จะมีราคาเพิ่มนะครับ ว่าต้องเป็นเลขแบบไหนนะครับผม ซึ่งผมจะทำขึ้นมานะครับผม แล้วก็จะนำขึ้นให้ดูนะครับผม ตรงบริเวณที่เป็นพื้นที่ว่างนะครับ เพื่อจะให้ทุกท่านได้ดูชัดหน่อยนะครับ ก็ขอให้ทุกท่านนะครับ ดูคลิปอย่างละเอียดนะครับ ห้ามรีข้ามนะครับ ดูจนจบคลิปนะครับ เพื่อจะได้รับความรู้ที่ไม่คลาดเคลื่อนนะครับ ซึ่งตัวเลขนะครับที่กำกับไว้บนธนบัตรฉบับที่ผมนำมาประกอบคลิป เพื่อจะอธิบายให้ความรู้ในคลิปนี้นะครับ ยังไม่ใช่ตัวเลขแบบที่ผมว่านะครับผม ซึ่งตัวเลขแบบนี้ยังไม่มีราคานะครับ ราคาก็จะอยู่ที่ 20 บาทเท่าเดิมนะครับผม เพราะว่าผมก็ไม่มีฉบับจริงนะครับ แต่ตัวเลขแบบที่ผมจะให้ความรู้ในคลิปนี้นั้น เดี๋ยวผมก็จะได้อธิบายนะครับ ซึ่งผมจะมีวิธีการอธิบายให้ทุกท่านได้เข้าใจง่ายนะครับผม ชมเลยครับ ครับ นี่ก็คือตัวอย่างตัวเลขนะครับผมที่ผมทำขึ้นมาเพื่อจะอธิบายนะครับผม ก็ดูตามตัวอย่างเลยนะครับ ที่ผมใช้ลูกศรสีน้ำเงินชี้ให้ดูนะครับ ที่ผมบอกว่านะครับ ที่ลองบวกดูแล้วนะครับผมจะไม่เกินนะครับ 42 หรือว่าไม่ต่ำกว่า 21 นะครับ ก็ให้นับตั้งแต่นะครับผม ตัวเลขตัวแรกนะครับ ที่อยู่หลังหมวดตัวอักษรนะครับผมมาจนถึงตัวเลขตัวสุดท้ายนะครับ ซึ่งตัวเลขตัวแรกก่อนหมวดตัวอักษรไม่นับนะครับผม ให้นับตั้งแต่ตัวเลขตัวแรกที่อยู่หลังหมวดตัวอักษรนะครับ จนมาถึงตัวเลขตัวสุดท้ายนะครับผม แล้วก็ลองบวกดูนะครับ ถ้าไม่เกิน 42 หรือว่าไม่ต่ำกว่า 21 นะครับ ก็จะมีราคาเพิ่มนะครับ แต่นะครับผมจะเป็นแบบไหนต้องเป็นแบบที่ผม ทำตัวเลขตัวอย่างให้ดูนะครับ ถ้าบวก ดูแล้วนะครับผมไม่เกิน 42 หรือไม่ต่ำกว่า 21 แต่ไม่ใช่แบบลักษณะ เลขเรียงนะครับผมก็จะยังไม่มีราคานะครับ ต้องเป็นเลขเรียงด้วยนะครับผม ก็เป็นเลขเรียงนะครับผม หรือว่าเลขสวยนะครับ แต่สวยแบบ เรียงนะครับผม ก็ดูแบบตัวอย่าง ที่ผมทำขึ้นมาให้ดูนะครับผม ซึ่งอาจจะเรียงแบบไหนก็ได้นะครับ แต่ผมนำมาให้เป็นตัวอย่างเพียงแค่ 4 แบบนะครับผม ไม่ว่าจะเป็นเรียงขึ้นหรือว่าเรียงลงนะครับผม ไม่ว่าจะเป็นเรียงแบบไหนนะครับผม ก็จะบวกกันดูแล้วนะครับผมก็จะไม่เกิน 42 หรือว่าไม่ต่ำกว่า 21 นะครับ แต่ถ้าบวกดูแล้วนะครับผม เกิน 42 หรือว่าต่ำกว่า 21 นะครับผม จะไม่ใช่เลขเรียงทันทีนะครับ ถ้าเลขเรียงนะครับผมต้องบวกดูแล้วไม่เกิน 42 แล้วก็ไม่ต่ำกว่า 21 นะครับ ไม่ว่าจะเป็นเรียงขึ้นหรือเรียงลงนะครับผมสำหรับตัวเลขที่กำกับไว้บนธนบัตรที่เป็นตัวเลข 7 หลักนะครับ ในคลิปนี้นะครับ ก็จะมีราคาเพิ่มนะครับ สรุปแล้วนะครับก็คือเลขเรียงนะครับ แต่เลขแบบนี้นะครับอาจจะไม่ได้ขายให้ได้กับทุกคนนะครับผม ต้องขายให้กับคนที่ชื่นชอบสะสมธนบัตรแบบตัวเลขนะครับผม และเลขแบบนี้นะครับผมเลขเรียงนะครับผมก็ถือว่าเป็นเลขสวยแบบหนึ่งนะครับผม ซึ่งก็มีใครหลายคนนะครับผมที่ชื่นชอบสะสมธนบัตรเลขแบบนี้นะครับผม แต่แน่นอนครับ ถ้ามีการซื้อขายนะครับผม รับรองนะครับว่ามีราคาเพิ่มขึ้นนะครับผม จากราคาของธนบัตรนะครับผม แต่จะเพิ่มขึ้นมากหรือน้อยเพียงใดนะครับผม ก็ขึ้นอยู่กับผู้ซื้อและผู้ขายจะตกลงพึงพอใจกันณเวลาที่ซื้อขายด้วยนะครับ ก็จะไม่สามารถบอกได้นะครับผมว่าจะเพิ่มขึ้นมากหรือน้อยเท่าไหร่นะครับผม ก็ขึ้นอยู่กับสภาพของธนบัตรด้วยนะครับ สำหรับเรื่องราคานะครับผม ยังไงก็ลองสังเกตดูนะครับ ถ้าเป็นธนบัตรเลขเรียงนะครับผม แบบตัวเลข7หลักนะครับ ถ้าเป็นเลขเรียงนะครับผม ถ้าลองบวกดูแล้วนะครับ บวกยังไงก็ไม่เกิน 42 นะครับ แล้วก็ไม่ต่ำกว่า 21 นะครับ ถ้าเป็นเลขเรียงแบบตัวเลข7หลักนะครับผม ซึ่งตัวเลข7หลักดูแบบไหนนั้น ผมก็ได้บอกไปแล้วนะครับ ก็จะสามารถบวกราคาเพิ่มนะครับผม จากราคาของธนบัตรนะครับผม ให้มีราคาเพิ่มขึ้นได้นะครับ ถ้าพูดถึงในส่วนของเรื่องราคาแล้วนะครับ สุดท้ายนี้ผมก็ขออธิบายเพิ่มเติมนะครับ ในส่วนของเรื่องราคานะครับ ที่ท่านได้ยินมาณขณะนั้นนะครับ ที่ว่ามีราคาเท่าโน้นเท่านี้นะครับ อาจจะหลักร้อย หลักพัน หลักหมื่น หรือว่าหลักแสนนะครับ แต่พอวันเวลาล่วงเลยไปในวันข้างหน้านะครับ ราคาก็อาจจะมีการเปลี่ยนแปลงได้ตลอดนะครับ อาจจะเพิ่มขึ้น หรืออาจจะลดลง หรืออาจจะเท่าเดิม หรือบางแบบบางอย่างอาจจะเลิกมีราคา และก็ขึ้นอยู่กับผู้ซื้อและผู้ขายจะตกลงพึงพอใจกันณเวลาที่ซื้อขาย และสภาพใหม่หรือสภาพเก่าก็มีส่วนในเรื่องของราคา ก็ในคลิปนี้นะครับ ก็หวังว่าน่าจะเป็นประโยชน์ไม่มากก็น้อยนะครับ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ